ไม่สรงค้าไม่ส่งผมสมาตตอนพี่นาาา้องเขาขาดคูก็ก่อในคณะที่เข้ามาปัญนแทงตัววิดีโอขา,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 าวผ่านทางยูทูบเลยตั้งผิดเพ็้นโปราเขาในคณะเขาขาเพิ่มมาในก่อเขาขาดตีมาชิบลิเพนลิกแถวขา,ากวาดแทงในคณะตอนตัดลิกแถวขาเนี่ยมันเหมือนในแต่ก่อเขาขาตีก่อเฮนสลาอาในคณะเป็นในมาตราเมกโกมในขณะในมาตราเมกโกมสละอาในมีสังหายในเขาขาตี กวาดิพินตัวจอมกันขณอฝึกอ่านคำในมาตราเมกอมสระาาในขณอคำในโกคาติเพึกว่ากาจอมกันในขณออันในโกอ่านว่ากออารมกามในขนาะกออารมกามนะคะก็เหมือนลิแกวค่ะกลอยในขณอลิแกวค่ะกอกาปอดมาเพียจำนากรรมนะคะเนาะ,ะกออารมกามกออารมกามไม่เอกกาม กอาโมกามไม่โธกกาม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 เดี๋ยกันเนาะอ่านเฉยๆกันเนาะจ้าอาโมจามจ้าอาโมจามไม่อีกจามจ้าอาโมจามไม่โธ่จาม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 เนี่ยค่ะอันนี้ก็ดามดามด้ามเนี่ยคันเนาะอันนี้สมาม้ามม้ามเนี่ยค่ะหามหามห้ามขามขามข้ามชามชามชามเนี่ยคันเนาะ ถามถามถามยามยามยามลามลามลามในกันเนาะก็อ่านว่ากัะจึงไหนในกันเนาะก็มันกงงายอยู่ในกันเนาะเปิดลงได้ก็ปีนอค่ะพอปีนอค่ะเข้ามาเย็นเนี่ยก็เปิดลงแต่โปวเลไกใกล้พึกว่าพึกเตรียมเนี่ยกันเนาะพอค่ะใกล้พึกว่าพึกเตรียมพึกอ่านแต่ก็มันก็เตะอะไรกบกลวยในกันเนาะกำเนิดก็ขตดมาหลีเพีน ตอนฝึกรูมันเนี่ยค่ะนาะอันนั้นก็ห้องว่าฝึกอ่านคำเนี่ยคะอันนี้ก็อ่านว่าตามใจเนี่ยค่ะนาะต่ออามอตามจอยใจตามใจเนี่ยค่ะตามใจก็บอกว่าจ้อมใจน,ะะนั่นขนาดเนาะอันนี้นก็อ่านว่ามัขามเนี่ยค่ะนาะมออามาขออามอขามมัขามเนี่ยคะมัขามก็เป็นมักแกยงเนี่ยค่ะนอเพราะมักขาม อหมักขามปอมส้มิ่นหมักขามในกันเนาะมักขามตีเป็นหอยม้วนๆในกันนะปอเขาเคยกินในมันผัดๆย่างก็ปอกินเหย้าขาวในก็กำลังชุบจำจิ้มเจี๊ยมในกันเนาะอันนั้นเป็นมักขามปอมเนี่ยครไทยคลองจะในกันเนาะมักขามมันได้สัมเป็นมักแกงในกันเนาะอันนี้ก็อ่านว่าคนงามในกันเนาะคอโอนอคนงออามองงามคนงามในกันเนาะ คนงามก็เป็นคนห่างดีนะ่ยนเนาะสวยก็ว่ากันเนาะสวยงามเนี่ยกันเนาะน่ารักเนี่ยกันเนาะจะไหนเป็นเกี่ยวกับเราห่างดีมโนมดเนี่ยกันเนาะอันนี้ก็อ่านว่าไอจามเนี่ยนะโอไอไอจามอจามไอจามในยกันเนาะไอจามก็ฮัสเซลเนี่ยกันเนาะนั่นก็ไอเนี่ยกันเนาะก็ประมาณจะไหนกันเนาะไอจามเนี่ยนะอันนี้ก็อ่านว่าถ้วยชามเนี่ยกันเนาะ ทอทอวอทอวอยอถวยไม่ถูถ้วยนะคะทอโอยอถวยนี่ยนะเนาะทออวก็เลยทอวอก็เลยกันเนาะทอวอยอถวยไม่ถูถ้วยชออาโมชามถ้วยชามนี่ยนเนาะถ้วยชามก็เป็นเป็นหวานพิลรมแล้วก็หวานนะ่นนะเนาะ หวานใส่ผักนั่นก็หวานใส่เข้านะงานเนาะจานนะงานเนาะเมื่อเราได้หอาวหวานเพรี่นะกันเนาะนั่นก็หวานใส่ผักก็เป็นเจนนะงานเนาะจานก็เป็นเจนนงานเนาะหวานวีนะกันเนาะอันนี้ก็อ่านว่าคำถามนะยค่ะข้ออําคำท่ออามอถามคําถามคําถามก็เป็นข้อถามนะงานเนาะข้ออําคำเนาะอามอน้ำคํานามนะยค่ะ คำนามก็ปองวา่าการนำนานนะคะเนาะป่าว่าค้าอ่านลิกในก้องมันมีก,นกมนนนะะันละเนาะการนำเนี่ยากเนาะก็เดี๋ยววิจัยในงานเนาะ,ะ,นอะปอาว่าอ่านปับหิมิมียวกนันะเนาะอันไทยเขาก็มีเหมือนกันค่ะเขาเตรียมมาคำนามนะคะต้นในก็อ่านว่าเลขชามในขะเนาะรอเอคอเลขนะคะสออาโมชาม,ามเลขชามนะคะขอไข่ในอยู่ในไหม คอไขนน่ไนอยู่ไว้ในมัตราเมกกนี่กันเนาะเลขสามในัะเลขสามกหนางปัดสามเนื้อเนาะอันนี้จำอ่านว่าวูวามในขะนอวัวโอวูวัวอามวามวูวามนี่ค่ะวูวามก็ป่องวามทอมสิลมหางก็ฮิตกาวากาเปลี่ยนกันเนื้อเนาะก็ห้องว่าวูวามนี่ค่ะอันนี้สามอ่านว่าคุกคามนในขะนอคออู่ก็คุกคออามวามคามคุกคามคุกคามก็ กาฮีทางเปิดในงานเนาะกาย่าเปิดในงานเนาะเปิ้นตีกว่าก่อนเปิ้นบนกว่าเนี่ยกาฮีตั้งเปิ้นตีเฮ็ดเปิ้นตีคาเปิ้นตีเฮีมเปิดในงานเนาะไทยของมาคุบคามเนี่ยกะอันนี้ก็อ่านว่าลูกลามเนี่ยกะเนรออุกอลูกรออามอลามลูกลามเนี่ยกะลูกลามก็บอกว่าป่นเดียนนินเนงานเนาะป่นเปิ้นกว่าในงานเนาะมันแสดงว่าเมืองในเมืองในเปิ้นปฏิกว่าก็อติด้เฮ็ดไฟคามเมืองเนี่ยนะเนาะ คุยกับบามเฮียแจวก็ขามเข้ามาในกันเนาะไทยคองว่าลุกลามในขณะปอบบามเฮ็ดไว้ขามเมืองแจวก็กว่าเมืองปานเป็นเมืองเปิดอะไรกันนะเปิด่าเข้าเมืองผิดกฎหมายในขณะผิดปากเปินมาเมืองนเป็นยอบกันเนาะแต่๋ยวเฮ็ดไว้เลื่นตังกันเนาะไว้เลื่นตังแจวก็จังไกลกว่านดในขณะปอดที่กาเมืองเมืองกันเนาะปอมเฮียแจกก็กว่าก็คองว่าลุกลามในกาเนาะ อันนี้ลามปามเนี่ยไงเนาะลอาโมลามปออาโมปามลามปามเนี่ยังลามปามลามปามก็บอกว่าหลาการก็ว่ากัเป็นนะกันเนาะหลาป้าซื้อป้าเครื่องกว่าหลาถึงปู่ถึงหนายกว่านี่ไงเนาะหลาถึงปู่ถึงนายกว่าทีเดก็ปู่นายปอมีมเกี่ยวอย่างอี้เนะ่ยไงเนาะอันเกี่ยวขวามอย่างอี้ก็หลาป้ากับตั้งใจนั่งเครื่องนะกันเนาะ บอกว่าลามป้ามเนี่ยค่ะไทยองตัวนี้กันเนาะอันนี้สมานว่าข้อห้ามเนี่ยค่ะขอขอไม่ถูกข้อหออาโมห้าไม่ถูกห้ามข้อห้ามเนี่ยค่ะข้อห้ามก็เป็นข้อห้ามนี่ยไเนาะห้ามกว่าห้ามเย็ดตัวไหนกันเนาะข้อห้ามก็ปกตัวไหนกันเนาะยามเช้านี่ค่ะโยอาโมยามเช้าเช้าไม่ถูกเช้ายามเช้านี่ค่ะยามเช้าก็ตอนเจ้ากลางในเจ้านี่ยไเนาะก็อาโมกามไม่ถูกกามปูปูกามปูเนี่ยค่ะกามปูก็เป็น กิมปูใหญ่ๆเนี่นะเนาะที่ไปหยิบเปิ้อนเนี่นะเนาะของกามปูเนี่ยครกามปูหนีบเนี่นะเนาะปองหยิบเนี่ยหนีบคะนะกามปูหนีบแต่ก็บอกว่ากิมปูขีดเป็นไงเนาะกิมปูหยิบเป็นไเนาะดออาโมดาไม่โทนด้ามโมอีดอมิดน้ามมิดเนี่นะเนาะน้ามมิดก็บอกว่ากันมิดเนี่นะเนาะขออาโมขาไม่โดข้ามทออาโมทางข้ามทางนะครับข้ามทางก็บอกว่าข้ามตั้งนะคยนะเนาะ อ่านก็ห้องว่าคมถนนในก็ใจค่ะอันนี้จำ่านว่าสุ่มซ้ำในก็นอนสองอูโมอสุ่มไม่เอกสุ่มสออามอสาไม่โทสมสุ่มซ้ำเนี่ยสุ่มซ้ำก็บอกว่าลูกดีลูกลากนนอะอันในอเดบร้อยนก็นเข้มเดบอัาเข้มเดบนงกัะเนาะรูมลาบนียค่แต่าับห้องรูมลาบในก็นอนอับเข้มเดบหนังกัเนาะกว้างอะไรก็ ใส่สุภาษิตก็ควรประหยัดงานนค่ไหน,นเนาะ,นาะไทยของซุ่มซ้ำนะคะท่ออูง่ง้อทงยอามอย,ยางไม่เอกย่ำทงย่มนะครัะทงย่มก็เป็นทงมุนเจ้าเนี่ยนะเนาะมันก็จะมีกันนะเนาะทงเจ้าคู่จอชยาเขาจะเนี่ยนะเนาะเอากาเนี่ยก็จะเปลี่ยนล็อกลายบาล็อกลายอ่านสลาอาเนี่ยนะเนาะในมาตราเมก้มนีะคะมันก็ตระโดดได้ก็ติดปึก ว่ากันเป็นกันเป็นก so ั้มเป็นโตเป็นโตจะไหนก็ขนาดบพอว่าวกากเฮียนกานนํำเนาในแทงยินมากก็ข้าแต่ลยวาเป็นเถวเป็นเถวเป็นเถวในขนาดเขาแต่ไรอ่านเป็นแถวเป็นแถวเนยค่ะพี่น้องไทยคล้องว่าไปยกในขนาดสักเสื้อพี่น้องค่ะเข้ามาตัวเนี่ยพาใครมอก็่อยไปตัวละลายขนาดให้พึกเตียมพึกวากันนค่ะพึกเตียมเพึกวากันติ๊กในขนาดบพอขามใกล้เตียมใกล้วาในก็พอตัวยาวก็ยาวในก็มันไรกันนาะที่เจอก็มันไรค่ะ ดิบเต้าขาก็เมือนกันเนาะดิบเต้าขาก็พอว่าว่าละเฮียนก้าวก็อ่ำว่าอเตียมอําใกลว่าใกลเตียมเนี่ยก็มันก่มไรกันนะลิกไทยก็เหมือนกันนเนาะพ่อว้าขามไกลว่าไกลเตียมเนี่ยก็มันก่มไลเนี่กันเนาะเอาขาะตัวหลายได้ก่มไลเนี่ยคะเอาค่ะยิ้มจมบีน้องขาดกูก็ก่อนี่กันเนาะที่ไว้ขยามเสี่ยวก็มาเลยพี่อนดิกไทยก็้อมกันนี่กันเนาะตอนตาวก็ม่นได้ก่อติดกระไรการเข้าก谢谢 youtube, ับไว้ทีในก่อนเนี่ยนเนาะ ปัดนาม้กค่ะสังไหกว่าแทงสลายอีนี่กันเนาะในมาตราเมก้มเนี่ยกันเนาะตีดกว่าเป็นมาตรามาตราเนี่ยกันเนาะก็ป่นมาสวงมาตราย่อดเนี่ยกันเนาะคำว่าในฉามาตราย่อดเนี่ยค่ะมีอยู่เปียดเปียดเมกันเนาะมีอยู่เปียดมาตราเนี่ยค่ะเอาค่ะกำลังสู้กับผับพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องยูทูบเขาอีกนึงเนี่ยกันเนาะอันนั้นก็ตั้งเพิษพิษพวกเขาเนี่ยกันเนาะเจอพี่น้องค่ะใครสอยแถม ซ่องเข่าเนี่ยก็อ้นมาอะยอยู่ใน к а н อันติพี่นคาหันตีนาจอเข่าวเนี่ยก็ทีวีดีโอเข่าเนี่ยก็จะเปีนชน q อคอดป่านคาเ้าใน к น н อพ่อพี่น้องค่ะใครจอยแถมซ่องเข่ามาเนี่ยก็นำเอมว่าใน канал ก่อนจอยแถมมาอะไรในคะเอาค่ะเขาก็ติคือไรัน к а ั а л พ่อพีน้องในก่อน к а н อาไม่ชงคา